ดีครับ พี่น้องป้องปาย มื้อนี้สิพามาขอหวยเด้อ หวยอยู่พู้นละ ภูเขาดอยเจดีย์ ไอ้ไข่ ไอ้ไข่ ไป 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 ไปขอกันพี่น้อง ไป ตัดออกเลยโอ้ ฮอดแล้วเด้อพี่น้อง เฮีย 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 ดอยไอ้ไข่ พุ้นละ สงสัยถูกหวยหลายไหม พุ้นละ คนมาขอกันจังแหมพี่น้อง มื้อนี้สิพาขอเด้อ <coughs> มา มาเตรียมเคียงนำกันพี่น้อง ฮิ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  ขอหวย ขอหวย รวย รวย 1 ตุลานี้ หมดหนี้หมดสิน พี่เด้อ เดี๋ยว ธูป ธูป ธูปเสี่ยงโชคแหม ขันห้าพร้อม พร้อมแล้วพี่น้อง เตรียมขันห้าก่อนเนาะ บัดแรกเนาะ ดอกไม้ 15 คู่ เทียน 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 เทียนก็ห้าคู่ พี่น้อง เทียนห้าคู่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาเด้อ มาเด้อ รวยนำกันพี่น้องเอ้ย มือกล้องเฮาหันมาฝั่งนี้แหน่ เออ พุ้นละ พุ้นละ สิมารวยนำกันบัดเนี่ย เอ้ย สิมารวยนำกันพี่น้อง พี่น้องป้องปาย ไอ้ไข่ดอยเจดีย์ ที่ราบสูงแห่งเมืองเลยเด้อพี่น้อง ด้านซ้ายบ้านเฮา พุ้นละ สิกา สิกาเด้อ บอก สิกาบอกเจ้าที่เจ้าทางเนาะ อันนี้นะ บอกปู่ย่าเฮาละ คือประเพณีเฮาละ เด้อพี่น้อง ขอหวย ขอโชค ขอลาภ สิได้หมานๆ ธูปเก้าดอก นับก่อน ขอโชคขอลาภ สิได้หมานๆ เนาะ เก้าดอกพี่น้อง สิได้มันมานครับ ขอโชคขอลาภ พี่เนาะมาไล่ถวายไอ้ไข่พี่ครับ พี่น้อง สาธุ ขอให้ไอ้ไข่ วัดดอยนะ ขอปู่ย่าบอกหวย3ตัวตรงๆนะครับ ขอให้ร่ำให้รวย มีโชคมีลาภ ขอให้ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้เด้อ รวยนำกันพี่น้องรวยรวยรวยเด้อ สาธุ ถวายไอ้ไข่ ละ รวยเราซื้อรถให้ไอ้ไข่ใหม่นำเด้อพี่น้องมาถวายมองนี่ถึก 3-4 ล้านเอาซื้อรถยนต์รถเกตมาถวายนำเด้อ ของแท้เด้อ ของปลอมบ่เอาเด้อพี่น้อง สาธุ คุณละ ละ เดี๋ยวถวายบุหรี่หนึ่งม้วนให้ปู่ย่าปู่ เอาห้วยห้วย บุหรี่คือบ่ออกนะโอ้ลืมแกะ ด่านมันก็อยู่ฮีเนาะหามเอ้ยออกย่างไหวบัดนี้ โอ้สัวคัก จุดถวายเพื่อนกันเนาะ มาขอ ไอ้หวย ปาด จุดถวายแล้วเด้อคุณพ่อ บัดนี้ บอกหวย3ตัวตรงๆเด้อ นี่นะครับเป็น เสี่ยงโชคนะครับ เป็นหัว ธูปเสี่ยงโชคนะครับ ไข่จะบอกอะไรนั้น ตามเบิ้งเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮามาขอหวยเพื่อนเนาะ สักการะ หมานรวยๆนำกันครับ นี่ ตากล้องฮีฮีฮี สี่พี่แม่ ละ บัดนี้ ไข่เอ้ยขอหวยเด้อ3ตัวได้จักรยานใหม่เด้อน้องละ มาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้อง เบิ่งกดไลค์กดแชร์งวด วันที่1ตุลา ในระหว่างรอนะครับ พี่น้องมื้อนี้ ได้หวยตัวใดกันน้อบัดนี้ ได้ตัวดีก็บอก ผมนำแน่เน้อครับ ผมก็ นี่ล่ะพามาขอไอ้ไข่นี่ล่ะ อยากรวยนำกันครับพี่น้อง พี่น้องป้องปาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เนาะพี่น้อง พูดละยังบ่ครึ่งเฮีย รออีกจักครึ่งชั่วโมงแหมพี่น้อง เลข3ตัวสิเป็นตัวใดนั้น ข่อยก็ยังบ่ฮู้เที่ยแหม ตอนนี้ข่อยก็อยู่ดอยคือกันแหม ดอยเจดีย์เด้อ <laughs> ดอยเจดีย์ พี่ละ ภูเขาที่ราบสูงพี่ละ เมืองเลยบ้านเฮาด้านซ้ายพี่ละพี่น้อง เอ้ย ถือกันมาซอยกันเด้อ มาถวายเพื่อน รวยๆนำกันพี่น้อง อยู่ทางใดกันก็มารายงานตัวได้เด้อใต้คอมเมนต์ มีตัวเด่นตัวดัง วัดไหนก็ได้ ในวันที่1ตุลานี้นะครับ ได้ตัวดีก็บอกกันเนี่ยบ่แม่นจื้อไว้ผู้เดียวแหม จื้อไว้ผู้เดียวก็บ่แม่นแล้วสิรวยผู้เดียวแหมข่อยยังบอกเจ้าแหม <laughs> ข่อยยังพาเจ้ามาขอหวยแหม เนาะ น้องรอกันเด้อ รอก่อนครับ ธูป3ตัวไอ้ไข่นะ รอก่อนนะครับ ดีครับพี่น้อง เป็นจังใสแด รอนานคือผมบ่เนาะผมนั่งเบิ่งอยู่ครึ่งชั่วโมงแหม เป็น นั่งรออยู่ครึ่งชั่วโมงเนาะ ผมอีพาเบิ่ง ว่า3ตัวนั้นมีหยังแหน่ ถูกแล้วอย่าลืมผมแน่เน้อพี่น้อง ชมคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนี่แม่เนาะพี่น้องเอ้ย ผมจะพาชมนะครับ วันที่1ตุลานี้มีอะไรนะครับจะพาชมนะครับ ก่อนสิจากกันไปนะครับ ฝากช่องผมด้วยนะครับ Liverpalm Channel ครับพี่น้อง เดี๋ยวอีพาส้มหวยนะครับ ไอ้ไข่นะครับ สิบอกตัวเด็ดปั้นใดไหมไอ้ไข่นี่ไหมอ๋อพุละไอ้ไข่ยิ้มแซงพัวสามตัวตรงๆครับพี่น้อง มาเบิ่งกันเด้อครับ เป็นธูปเสี่ยงทายนะครับ ขอกับไอ้ไข่นะครับ ไอ้ไข่ดอยเจดีย์นะครับ บนภูเขา งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2563 เลขที่ออก ตืดตืดตืด 306 ฟังอีกครั้งนะครับ เลขที่ออก ตืดตืดตืด 306